สมมุติว่าผมออกบัตรรับรองพระแท้ไปผมรับซื้ออ่ะผมมีราคาการันตีให้แน่นอนแสดงว่าพระของคุณต้องแท้แหละ เรามีสถาบันการตรวจสอบพระเครื่องมากมายความน่าเชื่อถือของแต่ละที่เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนถ้าพูดว่าแท้แล้วซื้อเนี่ยกับพูดว่าแท้แล้วไม่ซื้ออันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน ตัวผมเลยเนี่ยผมเจอครูที่ผิดผมซื้อพระองค์แรกก็เก๊แล้วเขาสอนผมแบบคน มโนสอน เช่าพระแท้อาจจะเช่าแพงหน่อยแต่อย่างน้อยเป็นองค์ครูคุณได้ความรู้กลับไปแน่นอนวันข้างหน้าคุณก็จะเป็นคุณก็จะดูเป็นคุณก็จะเข้าใจแต่ในอนาคตคุณจะไม่แพงแล้วเพราะคุณได้ความรู้มหาศาลเลย ในมุมมองผมเนี่ยณวันนี้ โลกมันเปลี่ยนไปโลกหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปการสะสมพระจากในอดีตยี่สิบปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้ก็ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ในอดีตเนี่ยความรู้ประสบการณ์ข้อมูลหายากไม่ค่อยมีพอยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่เข้าใจยังไม่รู้จัก Google ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตนะครับปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาเล่นพระหรือว่าเข้ามาอยู่ในวงการพระเนี่ยหนึ่งเยอะขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นทุกอย่างมันมัน easy หมดนะครับโลกของพระเครื่องเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่เวลาเข้ามาก็จะเล่นก็จะเล่นพระที่มีโค้ดมีเบอร์มีจำนวนการสร้างมีประวัติชัดเจนในอดีตเนี่ยเขานิยมพระกุข้อเสียของพระกุคือไม่ได้มีการทำตามตำรับตำราจำนวนการสร้างนู่นนี่นั่นไว้อย่างชัดเจนมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะข้อมูลเหล่านี้ก็เสื่อมหายไปบ้างไม่มีคนมาเขียนเพิ่มเติมลงไปในอินเทอร์เน็ตก็จะจืดจางหายไปถ้าไม่ได้ไปค้นคว้าแล้วนำกลับเข้ามาต้องบอกว่าคนยุคใหม่เวลาเล่นพระในยุคนี้นะครับถ้าคำแนะนำผมเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมว่าเป็นผู้รู้อยู่แล้วเป็นผู้รู้รู้จากไหนรู้จากโซเชียลรู้จากข้อมูลรู้จากอินเทอร์เน็ตต่างๆรู้อยู่แล้วรู้จากคำแนะนำอันนี้สำคัญ คนเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยถ้ารู้จากคำแนะนำเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องรู้จากคนที่แนะนำที่ถูกทางถ้าเจอคนที่แนะนำไม่ถูกทางเนี่ยอันนี้อันนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะหลงทางได้แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ยหากหลงทางก็กลับได้โดยไวให้คิดเสมอว่าเราเข้ามาเป็นนักสะสมหรือนักเล่นเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์แน่นอนของที่สะสมหรือเล่นอนุรักษ์มันต้องมีมูลค่า เช่าจากนาย A แล้วก็มาอยู่กับเราเราศึกษาเสร็จไปหานาย B ไปหานาย B นาย B บอกไม่รับซื้ออันนี้เราต้องสงสัยแล้วว่าทำไมนาย B ไม่รับซื้อนาย B ไม่ไม่ไม่เป็นพระหรือว่านาย B ไม่รู้จักพระหรือว่านาย B ไม่มีข้อมูลพระนั้นหรือเปล่าก็ต้องไปต่อถ้าสักสามคนห้าคนเนี่ยพระองค์นั้นขายไม่ได้แล้วเอาไปสนามกลางขายไม่ได้แสดงว่าพระองค์นั้นมีปัญหาแล้วเรามีอะไรเรามีสถาบันการตรวจสอบพระเครื่องมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญอ่ะเราลองตรวจสอบดูซิว่ามันใช้ได้ไหมเออสถาบันนี้ไม่มีไม่ตรวจสอบไม่ออกผลอันนี้บอกไม่แท้อ่ะไปอีกที่นึงบอกแท้เราต้องมาซาวดูว่าความน่าเชื่อถือของแต่ละที่เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนอย่างเช่นสถาบันผมเนี่ยอาจจะบอกนิดนึงว่าสมมุติว่าผมออกบัตรรับรองพระแท้ไปผมรับซื้ออ่ะผมมีราคาการันตีให้แน่นอนแสดงว่าพระของคุณต้องแท้แหละถ้าไม่แท้ผมไม่รับซื้ออยู่แล้วอันนี้ก็คืออยากจะแนะนำให้คนรุ่นใหม่ทำความเข้าใจกับพระก่อนอย่าเล่นพระเพราะว่า มันมีผลกำไรให้ชอบพระศึกษาพระสะสมพระเพราะว่าให้ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์และเรื่องของผลกำไรมูลค่าเพิ่มมันเป็นโบนัสให้รักในพุทธศาสตร์พุทธศิลป์และอนุรักษ์ร่วมกันก่อน อยู่ที่สถาบันสถาบันที่มีความมาตรฐานในประเทศนี้มีหลายที่อย่างของผมอันนี้ถ้าผมพูดไปเยอะไปก็เอาพี่ก็เชียร์ของพี่ดิมันเป็นของพี่เองแต่สถาบันผมเนี่ยผมไม่ได้ดูคนเดียวนะผมมีคณะกรรมการที่เข้ามาร่วมกันดูร่วมกันดูร่วมกันพิจารณาแล้วก็ร่วมกันตรวจสอบพอตรวจสอบแล้วเราประเมินมูลค่าสิ่งของนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางพระบูชาวัตถุโบราณอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถประเมินมูลค่าขึ้นมาได้เราจะประเมินมูลค่าเราเป็นสถาบันตรวจสอบความแท้และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลถ้าผิดพลาดผมพร้อมรับผิดชอบไง ถ้าผมออกไปแล้วอันนี้พระไม่แท้แต่ผมออกบัตรไปแน่นอนผมรับผิดชอบในการซื้อนั่นคือสิ่งที่สถาบันเราการันตีถ้าพูดว่าแท้แล้วซื้อเนี่ยกับพูดว่าแท้แล้วไม่ซื้ออันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน เราต้องรู้ตัวเราก่อนเราต้องหาตัวตนเราให้เจอก่อนว่าเราชอบพระแบบไหนชอบพระเหรียญพระหล่อพระผงพระดินพระชินเครื่องรางพระบูชามันมีหลายประเภทมากเราต้องหาตัวตนก่อนว่าเราชอบแบบไหนสมมติว่าเราชอบพระเหรียญเราต้องศึกษาเหรียญให้ถ่องแท้ก่อนหลวงพ่ออะไรวัดไหนสร้างปีอะไรวัสดุมาจากเนื้ออะไรทองแดงเนื้อเงินเนื้อสำริดเนื้อเราต้องเข้าใจก่อนพอเข้าใจแล้วเราก็ศึกษาจากอะไรอินเทอร์เน็ตได้ผมบอกว่าถ้าใครติดตามผมใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นว่าผมจะมีหยิบกล้องส่องพระมาสอนการดูนู่นนี่นั่นอินเทอร์เน็ตโซเชียลพวกนี้บอกก็ได้วัดไหนพระอะไรแต่สิ่งที่เขาบอกไม่ได้คือเก๊แท้และถ้าเกิดไปดูคนที่เขาสอนวิธีดูแบบผิดๆคุณก็จะได้ครูที่ผิดมันก็จะผิดไปตลอดนะแต่ถ้าคุณดูแบบถูกทางอย่างผมเนี่ยสอนปุ๊บเนี่ยใครมีแบบที่ผมสอนผมรับซื้อผมรับซื้อแบบที่ผมสอนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยตัวตัดเป็นอย่างนี้ร่องต้องมีตรงนี้นะอย่างหลวงปู่หงล่าสุดผมชี้ไปเนี่ยทุกคนดูเป็นทั้งประเทศเลยสิ่งที่ผมบอกว่าถ้ามีแบบนี้แท้นั่นแสดงการันตียืนยันว่าอย่างเงี้ยผมรับซื้อเพราะนั้นคุณก็จะมั่นใจได้ว่าอย่างเงี้ยแท้และสามารถซื้อขายได้จริงต้องเรียนรู้จากครูที่ดีด้วยเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยถ้ามันผิดเพี้ยนเนี่ยตัวลูกพิมพ์มันก็จะผิดเพี้ยนตามไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยเช่าพระแท้อาจจะเช่าแพงหน่อยเช่าเกินราคาเขาเช่าหาแต่อย่างน้อยเป็นองค์ครูคุณได้ความรู้กลับไปแน่นอนวันข้างหน้าคุณก็จะเป็นคุณก็จะดูเป็นคุณก็จะเข้าใจเขาเรียกว่าได้โบนัสกลับคืนมาจากการที่คุณซื้อแพงเพื่อมาเป็นองค์ครูแต่ในอนาคตคุณจะไม่แพงแล้วเพราะคุณได้ความรู้มหาศาลเลยเพราะความรู้มันจะอยู่คุณไปทั้งชีวิต ตัวผมเลยเนี่ยผมผมเจอครูที่ผิดผมซื้อพระองค์แรกก็เก๊แล้วเพราะว่าอะไรผมเจอแม่พิมพ์ที่ผิดเขาสอนผมแบบคนมโนสอน กับคนที่มีความรู้สอนมันต่างกันถ้ามโนแล้วมาสอนเนี่ยคุณผิดเพี้ยนแน่นอนผมอยากได้พระขุนแผนตอนเราเป็นวัยรุ่นเนาะเราอยากได้พระขุนแผนบ้านกลางเราไปเจอลุงเนี่ยลุงแกเป็นข้าราชการเก่าแกบอกว่าขุนแผนนะ มึงต้องซื้อให้มันเนื้อเป็นชั้นๆมันต้องเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยสมัยก่อนห้างบางลำพูงามวงวานห้างบางลำพูเนี่ยพันทิพย์ปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเป็นบางลำพูเราไปซื้อองค์แรกเลย ราคาผมมีเงินห้าร้อยบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะผมมีเงินห้าร้อยบาทองค์นี้เขาตีแปดร้อยหรือหรือหกร้อยหรืออะไรเงี้ยผมต่อเขาสี่ร้อย เขาบอกเอาสี่ร้อยห้าสิบผมเหลือค่ารถกลับบ้านห้าสิบบาทก็เอาพระองค์นั้นนะหวังว่าจะขายได้ได้เงินได้ผลกำไรเขาบอกว่าอย่างเงี้ยองค์เป็นพันแต่สุดท้ายแล้วองค์นั้นเก๊นะผมได้แม่พิมพ์ที่ผิดแต่ผมทำไงผมก็จะหาซื้อ ไอ้ที่มันถูกมาเริ่มดูก่อนจนวันหนึ่งเนี่ยเราถ่องแท้ในพระนั้นๆอย่างขุนแผนเนี่ยผมหยิบเนี่ยแทบไม่ต้องส่องกล้องเลยนะหยิบขึ้นมาบนมือเนี่ยรู้เลยว่าเก๊แท้คือที่ผมบอกว่าพระจริงๆเล่นไม่ยากไอ้ที่ยากเพราะเราไม่เป็นมันเหมือนรถเนี่ยจริงๆแล้วขับไม่ยากแต่ที่มันขับยากเพราะคุณขับมันไม่เป็นสมมติเกียร์กระปุกนะขับเป็นหนึ่งคันเนี่ยรถอะไรคุณก็ขับได้ละจะเกียร์คอเกียร์มือเกียร์ออโต้เกียร์มือออโต้คุณขับได้หมดมัน basic เดียวกันมันพื้นฐานเดียวกันนั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า องค์ครูสำหรับผมก็คือต้องมีแม่พิมพ์ที่ดีผมเริ่มจากแม่พิมพ์ไม่ดีแต่ผมเปลี่ยนทันเมื่อก่อนเนี่ยผมไปดูเขานั่งเล่นหมากรุกนั่งเขาส่องพระนะเขาใช้ไปซื้ออะไรผมก็ไปเขาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็มารู้อ๋อกลุ่มนี้เขาเล่นพระไม่แท้พอเราโตขึ้นเนี่ยเราเราห่างจากตรงนั้นมาเราเราพอเราเป็นพระเราถึงรู้ว่าอ๋อกลุ่มที่เราไปคลุกคลีด้วยในตอนแรกเนี่ยที่เราอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์เขาเนี่ยเขาดูพระไม่เป็นถ้าตอนนั้นเราเข้าไปในกลุ่มนั้นแน่นอนเลยเราไม่มีทางเป็นพระแต่เราแยกออกมาอยู่ในกลุ่มพระแท้ไงสุดท้ายเราก็เป็นพระเราก็เราก็ดูเป็นศึกษาเป็นดีที่สุดคือตำราหนังสือผมศึกษาจากหนังสือและช่วงที่ตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตมันง่ายเข้าไปอีกนะครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม